จะพาพี่พาน้องนะครับมาเว้าถึงนะครับ ศิลปินนะครับจะโด่งจะดังได้นะครับ ต้องมีการโปรโมทตัวเองนะครับ บ่แม่นรอแต่หัวหน้าโปรโมทเนาะครับเนาะนะครับ
ทำเบอร์เกอร์ ไอติม เอ้ย นะ
ครับ
เป็นเบอร์เกอร์ ลาวะหรือว่าไอติม
ศิลปินนะครับสิโด่งสิดังนะครับ
ไอติมนะเดี๋ยวซื้อให้
สิมีตัวตนในโลกโซเชียลก็ต้องมีการโปรโมตตัวเองนะครับ นะครับ
อ๋อชอบตัวนี้ที่สีเขียวอ่ะใช่ไหม
บ่แม่นว่า 3มื้อค่อยโพสต์เทื่อหนึ่งจั่งซี้ก็บ่แม่นนะครับเนาะ นะครับ บ่ต้องรอให้ หัวหน้าดันนะครับเนาะ โปรโมตเจ้าของก่อนนะครับเนาะมี Facebook นะครับ มีต่อมี YouTube
ลาเบีย
นะครับ ศิลปินท่านไหนมี โซเชียลในด้านไหนก็โปรโมตตัวเองลงนะครับเนาะ นะครับ เฮ็ดทุกมื้อนะครับผมว่านะครับเนาะความคิดเห็นผมเฮ็ดซุมื้อเฮ็ดเป็นประจำนะครับเนาะ นะครับเนาะคันผู้ใดอยากมีตัวตนทาง โลกออนไลน์หรือว่าโซเชียลนะครับ นะครับ ถึงศิลปินนะครับ ทุกๆท่านนะครับศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นศิลปิน หมอลำศิลปินต่างๆนะครับ นะครับ ก็ต้อง ขยันโปรโมตตัวเองนะครับเนาะ รอแต่บุญวาสนารอแต่หัวหน้า โปรโมตให้ก็บ่แม่นนะครับ เจ้าของก็ต้อง ขยันนิดหนึ่งนะครับเนาะโปรโมตตัวเองนะครับ โพสต์นะครับขยันโพสต์ขยัน ทำคลิปนะครับเนาะ สละเวลา
ลงเล่นเลย
เพียงนิดนะครับ สละเวลาเพียงนิดนะครับ 5 นาที 10 นาทีก็ได้ครับผมนะ ว่าจะเป็นไลฟ์สดนะครับหรือทำคลิปสั้นๆ
นั่งมันเหม็นให้ลูกกูลงถอยปะ
นะครับ ทำคลิปสั้นๆหรือว่าโพสต์สั้นๆโพสต์หยังนะครับโพสต์บ่อยๆเฮ็ดคลิปสั้นๆก็ได้เนาะ นะครับ อันนี้ความจริงเด้อพี่น้องนะครับ การที่หัวหน้าวงเพิ่นออกมาโพสต์ก็ เพิ่นก็อยากให้ ลูกทีมเพิ่นมีการโปรโมตเจ้าของอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ นะครับ ศิลปินอยู่ได้ก็องค์กรก็อยู่ได้ครับผม เป็นการช่วยกันเกื้อหนุนกันล่ะครับ นะครับสมมุติว่าผลงานเพลงไหนนะครับ ในวงนั้นนะครับออกมาก็
เอ้ยเอาแล้ว
ช่วยกันแชร์นะครับ
รีบจบทำไมเนี่ย
ช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์นะครับเชียร์นะครับ
ไม่ใช่เด็กช้าง เนี่ย
บ่ว่าสิเป็นศิลปินท่านใดออกมาก็ แชร์แชร์แชร์ช่วยกันนะครับเนาะ นะครับ
เน็ตหมด
อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับเนาะ
ก็ทำเน็ตก่อนเนี่ยมันไม่หมด
ถ้าคุณอยากมีตัวตนบนโลกโซเชียลนะครับ
บอกไม่หมด
ก็ต้อง โปรโมตตัวเองนะครับเนาะ
เน็ตหมดเนี่ย
นะครับ
ทำเน็ตก่อนนะ อืม
ฝากไปถึงเด้อศิลปินทุกท่านนะครับเนาะ
เล่นเกมเหรอ เล่นเกมเหรอ
นะครับ
ไม่มีแล้วอ่ะ
โพสต์แล้วครับโพสต์โพสต์โพสต์นะครับ ทำคลิปสั้นๆก็ได้ครับคลิปเรียวนะครับนะครับลงทาง
พี่ไม่มีมันหนีค้างนะจ๊ะ
แพลตฟอร์มใดก็ได้ครับ Facebook YouTube ต่อๆหรือ Instagram หยังก็ว่าไปนะครับเนาะ
ทำเน็ตก่อนนะฮอต
มีช่องทางให้
ต้องเป็นแนวฮอตแต่บอลน่ะ
ได้โปรโมตตัวเองนะครับเนาะ
โอเค
นะครับ
แต่บอลนะแต่บอลนะ
บ่ต้องทำคลิปยาวก็ได้ครับคลิปสั้นๆก็ได้นะครับโพสต์ บ่อยๆนะครับ ประชาสัมพันธ์วงหรือ ประชาสัมพันธ์ตัวเองนะครับประชาสัมพันธ์กิจกรรมภายในวงหรือ
มันฮอต
กิจกรรมอื่นๆจั่งซี้นะครับเนาะนะครับ
อะไรที่ไหนก็ทำเน็ตก่อน
ช่วยกันครับ เป็นการช่วย เขาเรียกว่าอะไรเป็นการโปรโมตตัวเองไปในตัวแล้วก็เป็นการโปรโมตวงไปในตัวนะครับ แฟร์ๆทั้งสองฝ่ายนะครับเนาะนะครับ
นี่อันนี้
เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับนะครับ
ไม่ได้
การทำงานมันก็จะได้อยู่ในกระแสตลอดนะครับเนาะ ฝากเด้อนะครับ ครับคลิปนี้นะครับ ศิลปินจะโด่งจะดังได้ก็ต้องมีการโปรโมตตัวเองนะครับเนาะ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง2แสบ Channel ด้วยเด้อครับ นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ฮอต